อรุณสวัสดิ์ทุกคน เช้ามากเลย โอ้ยไม่อยากทำอะไรเลยอะ แต่งานก็เยอะมาก ยังไงวันนี้ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรบ้าง ตื่นได้แล้วบูทบูท
สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วเราก็ต้องไปลุยงานต่อ เพราะว่างานแม็กอะเยอะมาก ใน EP นี้เนี่ยแม็กจะให้ทุกคนเห็นในความวุ่นวายของชีวิต แต่ละวัน คือมันไม่ได้ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เป็นแมคก้าเหนื่อยมาก วันนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็ให้คนงานไปเก็บยาง เก็บยางพาราแล้วคราวนี้เราก็จะพาคนงานไปขาย แล้วก็ต้องไปส่งคนงานที่อู่เพื่อเอาไปซ่อมรถไถ เพราะว่าช่างไม่พอ ดังนั้นอ่ะเราต้องเอาคนงานเราไปซ่อมเอง แล้วก็คือแม็กต้องไปนวด เพราะว่าปวดไหล่มาก ปวดไหล่แบบขยับไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย แล้วหลังจากที่นวดแล้วอะแม็กน่าจะกลับบ้านที่สกล เพื่อไปดูห้องเช่า เพราะว่าห้องเช่ารู้สึกว่าห้องเช่าจะชำรุด แล้วก็ต้องกลับมาที่สวน ต้องขับรถไปขับรถกลับอะรวมแล้วก็100 กว่าโล ก็ต้องรีบไปรีบมาให้ทันเพื่อที่ต้องกลับมาดูรถไถแล้วก็มาดูคนงานในสวน แต่ละวันแม็กต้องรีบสุดๆ มันบอกไม่ได้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างในแต่ละวันอะแต่ว่ามันเยอะอะ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้แม็กจะทำอะไรบ้าง ตอนนี้กำลังไปขายยาง แต่ว่าต้องไปเอากาแฟ เดี๋ยวไปร้านยางกัน เรามาแวะอเมซอนกันก่อน มาซื้อกาแฟ ตอนนี้เราก็จะไปขายยางต่อกันเลย อันนี้พอชั่งยางเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวก่อน ก่อนที่จะทำอะไรเราไปกินข้าวก่อน หิวข้าว จ่ายค่าเขาไป1,000แล้ววันนี้เบิกค่าไหนน้ำไป500เหลือ2,000
จะว่ากันมื้อนี้
แบบนี้
เดี๋ยวคอยเก็บดอกไป
เหลือ2,000คือตอนนี้ก็ไปส่งคนงานที่อู่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ขายยางเสร็จไปกินข้าว กินข้าวเสร็จไปส่งคนงานไว้ที่อู่ แล้วแม็กเนี่ยก็ต้องออกมาหาหมอ ปวดไหล่มาก ขับรถคือปวดแขนมาก ตอนเนี้ย ปวดไหล่ด้านเนี้ย โอ้ย แต่พักไม่ได้อ่ะ คือ งานมันเยอะอะมันเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย
นี่นวดแล้ว แสบหลังมากอย่ามอง เดี๋ยว ถ้าเสร็จจากนี้เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวขอนวดก่อนเหนื่อยแสบ
นวดเสร็จแล้วดีขึ้น ปวดไหล่ปวดคอไม่มีอารมณ์อะไรเลย แล้วก็ต้องรีบ กลับไปที่สวน เพราะว่าเมื่อกี้ไปแวะ อู่แล้วรถก็ยังไม่เสร็จรถไถ ต้องไปเอาน้ำมันดีเซลน้ำมันไฮดรอลิก วุ่นวายแต่ละวันวุ่นวายวุ่นวายมาก วุ่นวายอะไรกันนักกันหนา ถนน จะได้ไปทำธุระที่อื่นต่อก็ไม่ได้ไปเพราะว่าห้องเช่าที่บ้านที่สกลรั่ว ก็ต้องได้กลับที่สกลก่อนขับรถจากนี่ไปประมาณ60กิโล ก็คือต้องขับรถประมาณ50นาทีแล้วก็เอาคนงานไปคนนึงทำอะไรให้มันเสร็จภายใน20นาที แล้วก็ต้องรีบขับรถกลับมาอีก50นาทีเพราะว่างานเรายังเยอะอยู่ คือเหนื่อยมากอะแล้วก็ต้องรีบเร่งทุกอย่างเลย เกิดเป็นแมคก้าไม่ได้สบายเลยใช่ไหมเหนื่อยสุดๆ ถึงแล้วตอนนี้ก็อยู่บ้านที่สกลนู่นข้างหลังให้คนงานขึ้นไปอุดหลังคารอยรั่วภายใน20นาทีแล้วเราก็จะกลับสวนคืองานมันเยอะมาก แต่ว่ารู้สึกว่าจะ ให้เปลี่ยนบานพับให้ลูกบ้านก่อน เหนื่อยจะเป็นลมแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาถึงสวนแล้วขับรถเหนื่อยมาก
ได้อยู่อันฮะ มันบ่แม่นมาท่อสิเป็นในรับแรงดันท่อกระลาได้เลยว่ามันเป็นท่อน้ำปล่อยแล้วน้ำปล่อยแล้วถึงหัวสิงเกิดเนาะ มันเป็นประเภท
ตอนนี้ก็ต้องออกมาซื้อของก่อนจะไปกินข้าวก็ยังไม่ได้กินหรอกนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปดู พวกที่ต่อท่ออยู่อ่ะ แล้วคราวนี้พวกที่ต่อท่อน่ะมันก็ไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราสั่งไงก็คือถ้าแม่งไม่อยู่มันก็จะมีปัญหาแบบนี้เสมอ เราก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในหน้างานเป็นเรื่องปกติออกมาซื้อน้ำมันไปใส่รถไถที่เขาฉีดยาอยู่แล้วก็เครื่องตัดหญ้าที่เขาตัดหญ้าอยู่ รีบทำอะไรมันเสร็จแล้วก็ต้องกลับไป แต่งตัวออกไปกินข้าวดีกว่าจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ ทำไมวันหนึ่งอ่ะมันไม่มีสัก80ชั่วโมงเนาะ24ชั่วโมงเนี่ยมันน้อยเกินไปมันยังเหนื่อยไม่พอ ก็จะบอกให้เลยนะถ้าใครที่กำลังท้อใครกำลังเหนื่อยอยู่อ่ะ มันไม่มีใครเหนื่อยเท่าแม็กแล้วจ้าบอกไว้เลย จะบ้าอยู่แล้วลืมไปทำอะไรเสร็จก็ต้องได้กลับไปอู่ไปดูพวกซ่อมรถไถอีกฉันขอถอดปลั๊กตัวเองแป๊บหนึ่งได้ไหม วันนี้เบื่อมากไปหาอะไรกินกันดีกว่า คือตื่นมาเนี่ยกินแล้วนะ นิดๆหน่อยๆกินข้าวไปแล้วจานหนึ่งอ่ะเดี๋ยวว่ากินข้าวแล้วกินแต่กับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปกินของอร่อยกัน
เรามาชิมข้าวเกรี๊ยวปากหม้อกันก่อน มาชิมปากหม้อกันก่อน ปากหม้อเป็นชิ้นโตๆอย่างเงี้ย ข้างในเป็นไส้หมูสับกับ เป็นไส้หมูสับกับหอม แล้วว่ามันน่าอร่อยดีนะ ชิมเป็นคำเลยนะ คำใหญ่เลย แป้งเขาทำให้สดๆ มันอร่อย อร่อยมากอ่ะ ข้างในมันจะเป็นแบบ ไส้หมูสับอ่ะ อันนี้มันจะเป็นกรอบๆนะ ขนมเบื้องเนี่ย มันก็จะมีถั่วงอก หมูสับที่เขาผัด อร่อย อร่อยเลย คนในแถวนี้จะเป็นอาหารเวียดนามอาหารอะไรอย่างเงี้ย รู้หรือเปล่าข้าวเกรี๊ยวปากหม้ออ่ะ จานเมื่อกี้อะจานละ40 บาทเองนะ ถูกมาก อร่อย วันนี้เราก็มากับรถคู่ใจของเรา มาจอดตากแดดอย่างเงี้ยจะบ้า
กลับมาอาบน้ำอีกรอบจ้ะ ต้องไปดูคนงานที่อู่เพื่อซ่อมรถไถแล้วก็เอารถไถกลับมา ไป เหนื่อยมาก คือตั้งแต่เช้าอ่ะจนค่ำ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวขอขับรถก่อน เป็นไงบ้างหนึ่งวันอันวุ่นวายของแม็ก คือ EP เนี้ยทำขึ้นมาเพื่อว่า ไม่อยากให้ใครเห็นความสมบูรณ์แบบ อยากให้ทุกคนเห็นในความวุ่นวาย เห็นในความจริง เห็นในปัญหาของแต่ละวัน ว่ามันต้องเจออะไรบ้าง ให้เห็นความเหนื่อย ความหน่าย ความหนักอึ้ง สิ่งที่เราต้องแบกรับมัน เยอะแยะเต็มไปหมด EP นี้ก็ให้มันเป็น EP ที่แสนวุ่นวายวุ่นวาย เป็นธรรมชาติธรรมชาติ เป็นโลกแห่งความจริง ตอนนี้แม็กก็ง่วงมากแล้ว เดี๋ยวก็จะได้อาบน้ำพักผ่อนทำอะไรที่ตัวเองชอบแล้วก็หลับไปแล้ววันพรุ่งนี้ก็ตื่นมาใหม่ ตื่นมาสู้ใหม่ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม็กด้วยนะ ยังไงคืนนี้เหนื่อยมากแล้ว พอแค่นี้ก่อน หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์จ้ะ บ๊ายบาย